สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกับช่องครูปอลําเพลิน OFFICIAL นะคะ อยู่บ่น้อ อารมณ์ดีบ่น้อ อารมณ์ดีบ่น้อ
ถังขยะก็บ่มีคือบ่นอนลงอ้าวเอาหญิงจับซอยเราแหน่หญิง
โอ๊ย
เราจะเอาเขาไว้เก็บ
จ้างมาเบิ่งเด็กน้อยแต่บ่ได้จ้างมาแบกสอบข้าว
เอาไปจับรถให้เราซื้อๆ
ถือ
อ่า ไปอันนี้รถไว้ให้เราซื้อๆ
เอ้ยเฮ็ดเองจับเองเอาแหย่เข้ามาทำแม่เครื่องแหย่เข้ามา โอ๊ยถือดังถือดัง
อย่าฝ่าวงัด อย่าฝ่าวงัด
วางก่อนบักหลามเครื่องเออแง่ไปนี่
เออ เออ
โอ้ไปตายเป็นลูกเขยยังไง
อันน้อยๆนี่ข้าวเจ้า
อันนอนเอ็ดเปียดอยู่เทิงรถคือประมาตากเถอะเด็ก
โอ้ย ฉันผู้อันหญิงโตรองลางลางบอบบางสิไปยกกระสอบเขาอย่างใด
ใส่ตัวนี้เดี๋ยวไทยฉันป่ะนี่
เอาเธอบ่ได้หยุดเด้ล่ะ ไปหยังมา
เอาห้ากับหัวก็ออกมา เป็นอย่าง
สำบายคักเนาะ
อ้าว
คือบ่มีเสียงอยู่ไสเมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืนบอกฉันไปเฮียน
อ่า เฮียน
กลับมาฉันก็นอนเลย
อื้อคือบ่มีคนอยู่เนาะ
ฉันมาหอดประมาณหาทุ่มเจ้านอนแล้วยาย
เจ้าไปหยังมาข้อยถึงถามว่าเจ้าไปหยังมา
ข่อยไปตลาดต้นตาลมา ไปย่างซื่อๆ
ใส่ของฝาก
เป็นหยังต้องมาเอาซื้อมาฝากตลอด
อ้าว ถ้าคนมีน้ำใจน่ะ โอ๊ย อัน เอ้า
ไม่ใช่แว่นตา
แต่แต่
แล้วสิมาเฮ็ดอีหยังแม่มาเฮ็ดหยังเฮ็ดกับข้าวบ่
แต่ก็สวยเด้อว่ะ คือคือมาดามแท้
คือว่าด่าอีหลีได้อเนาะเออ
เออคือมาดามแท้
เจินเทินเจินเทินมามาแล้ว
สวัสดี ฉันตื่นบ่ได้ตื่นนะฉันตื่นแว่นตา
เอาสวยได้ล่ะเนาะ
คือมาในมาดนี่แหม
ก็สิ ก็สิใส่นี่ย้อนหยังถ้ามีแดดเนี่ย
เออ
แม่จะใส่เพราะว่ามัน มันแผ่แสงแดด
เออ
อืมน่ะ
เขาใส่กันแดด
เราบ่เคยออกแดดจักเที่ยเราอยู่แต่ในรถตู้
เออ คันให้ใส่แดดแล้วมันสิมันอยู่สิ
เสียงแม่
อ๋อ
มันสิอยู่ทางใน มันสิแบบว่า
แอร์เย็นหลายแล้วก็เสียงแหมบคือคนเป็นหวัดล่ะแอร์มันเย็นหลาย
เออเออ
อย่างนี้หนุ่ย
มันบ่เย็นก็จมให้เขาเขาไปเฮ็ดมาเย็นบัดนี้
วันนี้เราทำอะไรกินนะ
เอ่อผัดผัดพริกหยวกค่ะ
ใส่หยัง
พริกหยวก
ใส่โลกเกาค่ะ
ลูกเกา
หือ
โลกเกาเป็นกระต่าย
อิหยังยายเขากินจนขนออกเลยเด้
นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะเอาไปทำทำอะไรกินเลย
เอาเลยค่ะ
อืม เอาเอาไปก็ยกถุงเลยนะ เพราะว่า
มีผักไหมอะ
ไม่มี
จะทำอะไรกินนะเดี๋ยวต้องหาเมนูก่อนนะ
เอา
เมนูคืออะไรวะผัดเฮ้เฮ้ผัด
เดี๋ยว
ตลาดบ่เป็นตลาดบ่นี่
อิหยังแหน่หั้น
ใช่
คือบ่เอิ้น
ไม่ใช่ตลาดร้านค้า
เอิ้นหยังบักฮุงอันแม่ใหญ่วันเอาให้มื้อเช้า
บ่แม่นพู้น
ใส่
มันไม่มีอันนั้นนี่
ของปุ๊กลูก
นี่นี่มีฟักไหม
ฮะ ไม่มีแม่หนูซื้อของตามเมนูหนู
ไม่มีเลยแม่
แต่ละวันหนูไม่ได้ซื้อเผื่อ
ถ้ามีแต่ไก่แล้วเราไปทำอะไรกินอะ
เขาบอกมีร้านค้าอยู่ตรงนั้นมันมีอะไรขายไหม
ตรงไหนนี่เหรอ
ร้านขายของชำแม่นค่ะ
นี่นี่นี่เนี่ย หัวมุมเนี่ย
เดี๋ยวไปห้องน้ำ
ในบ้าน ในหมู่บ้าน
ถนนเนี่ย
ห้องน้ำอยู่ทางในหนู
ห้องน้ำบ่จ้ะ
จ้ะ
หนูได้ยินแต่ว่าข้างหลังหนูมาหนูก็บ่ทันได้ถามหาห้องน้ำเลยแม่
แต่ว่าอยู่ฝั่งอบตมีอยู่ว่าซั่น
เพราะว่าหนู
ใช่
บังต้นไม้แล้วก็แล้ว ฉันพูดน้อยๆเนาะ
อ่ะเว้าเรื่องของเราก่อน มันบ่จำเป็นต้องซื้อมาให้
ไม่ ถ้าเธอไปอย่างนั้น ถ้าเธอรักฉันจริงอะนะ เธอต้องนึกฉัน
เอ้า
นึกถึงฉันมั่ง โอ้ยไปเห็นเอียงเป็นตะกิน โอ้ยคิดฮอด อันแม่เนี่ย
บ่ได้ไปซื้อแนวกิน ไปซื้อแนวชาร์จแบตบ่ได้ว่าสิเอามาฝากคน
โอ้เจ้าซื้อไว้ข่อยมาเครื่องใหม่บ่นี่
บ่ เราไปเปลี่ยนเลนส์กล้องซื่อซื่อ
บ่เสียเจ้าต้องไปกินหยังล่ะ เจ้าบ่ไปซื่อๆดอก
เถียงกันแล้วทุก
ฉันบ่กิน
บ่มีดอกว่าเจ้าไปซื่อๆอย่างน้อยๆเจ้าต้องกินหยังล่ะ
เอ้า ฉันจะกินอิหยังก็กินน้ำเปล่ากับน้ำปั่น
อ่าตลาด
บักม่วงปั่น
ตลาดต้นตาลน่ะ ของกินบ่อึดบ่อยาก ฉันบ่เสียจักหน่อยว่าเจ้าบ่กินหยัง
ข้อยซื้อน้ำปั่นแก้วเดียว
อืม บ่เสีย
บักม่วงปั่น
ข้าพเจ้า
เออ ตายโลด
ข้าพเจ้าเนาะ
ฉันบ่ได้กินอิหยังอยู่ต้นตาลอีหลี ฉันไปเปลี่ยนเลนส์กล้อง
สิไปกินอีหยังอยู่ต้นตาลบ่ได้บอกให้ไปกินอยู่ต้นตาล
เออตลาดต้นตาลฉันบ่ได้ไปอิหยังอีหลีฉันไปเปลี่ยนแค่เลนส์กล้อง
แม่นุ้ยเพชรครัวเพลินค่ะพี่น้อง
อะ
แม่นุ้ยเพชรครัวเพลินกับปอใสเพชรดังเงินโอ้ยปอใสค่ะพี่น้องเถียงกัน
ว่า
อยากตายบ่ว่าเพชรดังเหินนั่น
แล้ว
เอออยากตายบ่
เพชรครัวเพลินค่ะพี่น้อง
บ่มาแลกฉันเลยนะ ฉันเฮ็ดคนเดียวนะจ๊ะ
ฉันรู้อยู่คุณต้องบอกฉันแล้ว เอ้าถือไว้ให้แม่ก่อนเด้อหยุด
อิหยังเนาะบัดนี้
เอาให้มัน
อุ้ยมึงถอดมาเฮ็ดหยัง
ใครล่ะใครล่ะ
กูบ่เฒ่าแล้วกูลืมจะได้ส่วนแบ่งกันมาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวอิหยังนั้น อิหยังล่ะครู
โฟมมาหน่อยห้าบาท
จ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวง
แม่ เดี๋ยวที่สามเลือกเป็นสิบบาท
ของอีสามสิบบาทคิดไปเลย
เดี๋ยวจะทั้งหมด
ว่าจ่ายสด
อันนึง
ว่าบ่ไปเอาเงินมาบ่ได้กินมื้อเนี่ย
เอาเดี๋ยวมา
ฉันซื้อเงินสด
อ่ะยืมยืมก็ละหาบาทแม่นี่แต่ของข่อยเอาเยอะส่งให้มัน
ซื้อมาเงินสด เออ
เอา
ผู้ใดมีเงินสดกับผู้นั้นได้กินมื้อเนี่ย
ดูคนคุณกันแม่นุ้ยบอกว่า
ขายจนว่าได้ป้ายแดงเนาะ
เอามายง เอามายง
ไปนี่แนวกินจากของคือบ่เอิ้นแน่นี่
ฮะของถาม ผู้ใดมีเงินก็ได้กินมาเนี่ย
ใบหนึ่งใบหนึ่ง
ไก่ปิดวงแล้ว
ใบหนึ่ง
เป็นล้มสิ
ขอเงินมาบาทหนึ่งสองบาทก็ได้
เออ
สองบาทสองบาท
เบียร์ยศยาจก
สองบาทมึง
บอกว่ายาจก
มึงได้ก่อนอย่างยี่สิบบาทเลย
เป็นยัง
เจ้าติเสียก่อนหรือเจ้าติเสียเขา
มันมาแต่ตัว
เออมันหัวสิมาสื่อโฟมอยู่
ยาจก ว่าตอกจก
สองบาทคน
มันหูอยู่ว่าสิมาสื่อโฟมแต่มันบ่ถือ
ยศ
ข่อยบอกว่าเจ้าฟ้อนนะ
เงินมา
กระซางแดนเซอร์ห้าฟอนบอกหลายยาจก
เอาดิ
สองบาท
ให้บาทเดียว
บาทเดียวเขาบ่ขายได้
จบ
เขาบ่ให้รู้โจ๊กไหมยาย
เอา
ยศว่าต้องจก
บาทนึงก็ได้
ไว้บาทหนึงบ่ขายเด้อขาดทุนเหรอ
ที่ขายดีๆที่ขายด้วยน้ำตา
โอ้ยก็สร้างแล้วของเขาพอใจขายไผก็ขาย
เอาสอนนะอันหนึงแม่
เอาไปสอนนะขอเงินหนึ่งบาทนึงกินยังไงเอาบาทเนี่ย
เขาขายสองอันบาทสิมา
เจ้ากระบีเคืองให้มันถ้วยนั่น
เขาขายอันละสองบาทสิมาขายบาท
วะ
เอามาสองบาทสองอันซ่อนพร้อม
เอา
เอาก็ได้อันเดียว
ก็ได้อันเดียวตอนนั้น
สองอันบาท
มันก็อันละสองบาท
ละสองบาท
สามอันหาแม่
เสียเปรียบไม่ค่าย
ห่วยถ้าอยากเสียเปรียบก็ถือเงินมาตัวเขาถามว่าอยากเสียเปรียบ
โอ้ยใส่ผักอีกแล้ว
ผักหยวก
อย่าไปเบาอีหามึง กูมาเบาแล้วบางหันแล้วจนคนโป่งแล้วนั่งกับสาบกูอยู่นี่
อันสรุปอยู่ฝ่ายใดแท้กำแหกพระอันฮัดเบิ่งแน่นั่น
พหัส
เป็นหยัง
โอ้แม่นพระหัตถ์
อะไรคือพหัสพหัสคืออย่าง
แหกพระเนตรเบิ่งแน่ค่ะ
เออพยักพระเนียดแหกพหัส
เจ้าภาพเขาให้ยังมาน่ะค่ะ
พหัสคืออย่าง
อ่าเขาให้สุกรมาฉันก็เฮ็ดสุกร
เออ
เขาให้อันอีหยังเกาะไก่เขาเอิ้นหยังภาษาอังกฤษ
ฟิน
ฮะ
ฟิน ว่าอะไรภาษา
เออแม่
เออ chicken
เขาว่าฟีดได้ล่ะ
fish กับปลาถ้ามัน fish มาฉันก็เฮ็ด fish เออแต่ว่าฉันบ่ fish
เออเอา
ฉันโบ
ก็บอก
ฉันโบ
ฉันหัว เธอ
ฉันให้ฉันให้ chicken มาฉันก็เฮ็ด
เธอบ่ฟิตเหรอเด้อยาย
chicken
เออ
เจ้าบ่ฟิตเหรอเด้อยาย
เออถ้าถ้าเขาให้ buffalo มาฉันก็เฮ็ด buffalo
ยังคือบัฟฟาโล
คุ้ย
เอาเถอะ
อย่างคือชิคเก้น
เดี๋ยวอันจะไข่ฟิตมาแต่ฉันบ่ฟิตนี่แม่
เออ
ของแก้มบ่ฟิตอะไรแม่
แม่เจ้าบ่ฟิตแล้ว
เอาฉันยอมรับว่าฉันบ่ฟิตฉันโบแล้ว
เอาโบมัน
เอออีหยังอีกหือเอาสร้างเขาเอิ่นหยังหือ
Elephant
ฮะ
Elephant
อีหยังเกาะ
Elephant
ฮะ elephant ถ้าเขา
เออ
elephant มา ฉันก็เฮ็ด elephant ถ้าใครหันรถเบนซ์มาฉันก็สิขับไป
เออ
ถ้าเขามาตะเวนฉันก็สิเฮ็ดตะเวน
ยายอย่าเอาภาษาอังกฤษเถอะฉัน
โอเคบัว อ้าวเพื่อฉันอัน
ฉันละค่ายหูอย่าเอา
เพื่อฉันได้ go เพื่อฉันได้ go inter เนาะฉัน
โก
ถือ
ก็ต้อง
อินเตอร์
ให้แม่ได้ล่ะ
ฮัดไว้
เดี๋ยว
ถือไว้ได้เด้อ
เธอก็ต้อง พยายามสอนฉันว่าเพื่อฉันได้
นี่
ยาย
มันต้องครัวแม่นุ้ยโกอินเตอร์เด้นี่
go inter
แต่อย่าเว่าไปละค่ายหูภาษาอังกฤษเถอะนะ
เออ
ฉันได้คำเดียวคือ monkey ตอนละ
ฮะ
monkey บ่
ก็สิชินละเนาะมั่งเขียนนั่นอยู่อยู่นำกันเสมอเนาะ
ลิงแล้ว
ฉันก็เลยว่านะ
มันแปลว่าลิง
เออ ฉันบ่ได้ว่านะหุบปากเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้า
เจ้าของต้องเป็นผู้จุดประเด็นก่อนเจ้าของเป็นผู้
ฉันสิเปิดร้านค้าแล้วอย่ามาอ้วนอ้วนหนาห้านฉันถ้าบ่ซื้อนั่น
เอา
เอาครัว
ไปคือได้ข่าวว่าเฮ็ดละโงกหลายไปอีหลา
กะ เพราะ
โอ้ยปลาเฮาหนีปะ
แกกินเบิดละบ่
เท่านี้แล้วคู่
ปลาเฮาหนีเห็นละโคก
ฮะปะโทษถามหาเฮ็ดละโงกกับปลาเฮาหนีเพิ่นเอาว่ะ
ไปหนีไปหนีเฮาไป
นี่แล้วพี่น้อง
เอาหนูกายก๊อกน้ำไปยังหนู
มันเป็นหยัง
ฮะ
ถ้าสิเอาเคสละโงกกระจายเงินมาสองร้อย
แม่เห็นละโงกอะมันเหลือแค่ขามัน มันเน่าแม่แม่ มันไหวมันแล้ว
แสดงว่ามันเฒ่าเอาขา
มันเถา
ขามันก็แกงได้เด้ล่ะ
ช่วงที่ว่ามันออกดีๆนะเฮาไปยุงเทพ
อืม
โอ้อันนี้
จ่ายมาสองร้อยค่ะ
ไอ้นางอสมเอาเห็ดเผิงหวานมาไว้นี่ ประมาณ10ดอกนี่ล่ะจักเพิ่นไปจ้างผู้ใดบุลวกให้
แม่ก็
ขี้ดินก็บ่ออกแหม
ก็บ่ได้
ยุมเต็มตีนมันอยู่แหมแม่ได้ไปเด็ดออก
ต่างดอกพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามอย่าข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
เอาคือเซาไวแท้